วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ ก็ คงมีเป็ดหลายตัว ในวันนี้ที่ ต้อง ตายไปนะสำหรับวันไหว้ นะคะ แต่ มีเด็ก มีเป็ดอยู่ตัวหนึ่งกำลัง ฝืนชะตา ที่จะรอดในวันตรุษจีน นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันรอดเนี่ย ก็จะตั้งชื่อสวน ท้าดวงชะตาให้มันเลยว่า เนี่ยค่ะ ชื่อไอ้ตรุษจีนเลย นะ ไหวไหมลูก คลอดมาเมื่อตอนประมาณเที่ยงเที่ยงอ่ะ มัน ยังมีใส่รกอยู่แล้วก็ค่อยๆเจาะไข่ออกมานะคะ นี่ก็ อยากให้เห็น ก็ เราเราต้องช่วยมันแกะออกมานะคะ ตรงปลายปากอะที่มีเหมือนกับสีเหลืองๆอะนั่นแหละเป็นอุปกรณ์ช่วยเจาะเปลือกไข่นะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างแรงน้อยนะแล้วก็ แล้วก็ช่วยแกะค่อยๆค่อยๆแกะออกมาทีละนิดทีละนิด เนี่ยนะคะ ก็ ลอง ขอให้มัน รอดนะตั้งสวนดวงชะตามันเลย ไอ้ตรุษจีน สู้ๆนะลูก